ถามได้ไหม
โทรได้ไม่ติด
คนนั้นไม่ติดก็จำไม่ได้มันไปนี้หรือเปล่าเนาะ
เจ๊
ฮะ
สามสามห้าใช่
เออ
ก็เดี๋ยวค่อยมาเอาก็ได้ค่ะไปถามเจ้าตัว
ได้ได้ได้ค่ะน้องค่ะ สิบหกบาทเนี่ยค่าน้ำเอาพออะไรเพิ่ม อีกสามบาท เอาขนมชิ้นหนึ่งเลยนะ ใส่กันได้ยังขนมสามบาท
แต่แล้ว
แต่ให้เจเห็นด้วยเจเห็นด้วยราคาเดิมๆเนาะส่วนใหญ่ทรงเนาะ ทรงทรงไม่มีนะ
ติดราคาเรียบร้อยร้านนี้มาตรฐาน
เรียบร้อยเรียบร้อย
นี่เหลือแค่พันกว่าบาทน่าจะเอานู่นน่ะ น่าจะเอาขนมปัง ปังน้ำเงินกับปังแดง นะน่าจะเอามา อันนี้
ไข่เบอร์สาม
เฮ้ยเฮ้ยพี่พรอะไรอีก
ไข่เบอร์สามหนึ่งให้ อะไรครับ
เบอร์
ปลาปลาตกใจรู้ตอนนี้
ไม่มีปลาขนย้ายเลยเลยว่า
ไม่อะไรพอมไลน์อะไรดังแล้วมันชอบ
ไอไอไอนี่คืออ่าเป็นสินค้าที่ว่าลูกค้า
รหัสของเขาอ่ะ ซื้อ
ซื้อ
แต่ว่าสแกนไม่ผ่านเพราะว่าเขาไม่รู้รหัสไง
อื ม อ๋อนี่ก็เป็นปัญหาอีกอย่างหนึ่งใช่ไหมพี่
เขาไม่รู้รหัส ปัญหาอย่างหนึ่ง
หนึ่งสามสี่ศูนย์ โอ้ไม่หมดแล้วเหรอ
ก็ถ้าเกิดเก้าถึงสิบสี่โลได้ไหม
ก็ ได้
ได้นะ
เกาะไซเอ็มมันใส่ไม่ได้
ใช่ไซส์ M เนี่ยมันแค่เจ็ดถึงสิบสองโล
ให้คุณมาเร็ว
จัสมินแดงอ่ะหนึ่งแปดห้านั่นน่ะเอาหนึ่งกระสอบ
อ่า หนึ่งแปดห้าหนึ่งสอบร้อยแปดสิบร้อยแปดสิบคูณหกนะ
ก็เท่าไหร่ ร้อยแปดสิบใช่ไหมเออ
พอป้าป้าได้แล้วสองพันหมดแล้วอ่ะ ยายา
มีข้าวเหนียวเสือเป็นกระสอบเลย
ตกลง ตาเสือก็คือเนี่ยจัดมินตัวนี้แหละเขี้ยวงูเหมือนกัน แต่ตา เดี๋ยวข้าวลงกับชุดนี้ใช่ไหม
ใช่ไม่ไม่ข้าว
ข้าวแดงอ่ะข้าวแดงอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
ข้าวแดงลงกับชุดนี้นะ
ลงเป็นชัยชนะหมดเลยนี่เดี๋ยวลง
เออเออได้ สองเจ็ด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 หนึ่งสามสาม
ทำไมโก
精忠报国，
เดี๋ยว
ใส่ลังเลย
呃，面前
หนึ่งเท่าไหร่
จิกมอบดูช่วยดูให้หน่อยที่ทำไมมันหมุนไม่รู้
还这么在喊精忠报国，
ยังเลยอัปเดตอยู่เลยมันใช่ไหมมันยังอัปเดตอยู่ใช่ไหม
哦，这变成是勤快喊的哦，啊，
我要做花木兰。
มันยังอัปแต่บ้านไงคือมันไม่ได้ใส่ Wi-Fi ไม่ได้ใช้
刚刚我们要学个历史，精忠报国
เปิดแต่ YouTube ไง
来来，请你把你们神圣的一票投给花木兰，花木兰啊，爱富从军啊，完成历史任命。
มันติ้วติ้ว
รหัสอะไรครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
อืมเหมือนกับหลานเมียผมนะ
ชัยชนะ โทรศัพท์เก่าๆมาทำอยู่กับไปธนาคารเนาะ ไปธนาคารยังคอยคิวเขาไม่ได้เลย
这个时候，我们的时候，谢谢。
一部分这样子，不不对来讲啊，哦，没有反感啊，嗯嗯。
แจ้งตะคงอ่ะ
พันเท่าไหร่จ๊ะ
พันสองร้อยของของต้อยนี่
因因为在那些人，
โหลด เออมันกำลังดาวน์โหลดอยู่ช้ามากค่ะ
嗯嗯。
ครับผม ฝึกให้ทันสมัยให้หมดคุณประยุทธ์ สุดยอด
ตัวอาม่าเขาเก่งๆเนาะ
เขาซื้อโทร
คนไปใช้สิทธิ์คนละครึ่งเยอะไหมครับ
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็ใช้เราชนะด้วย
เราชนะด้วยนะ ดีกว่าดีกว่าเดิมไหมครับผม
ดีกว่าเดิมยอดเดิม ยอดดีกว่าเดิมค่ะ
อืม เพราะก่อนเป็นไงถ้าไม่มีโครงการชัยชนะครับ
ก็ได้อยู่แต่ว่ามันในนี้มันคืออย่างน้อยคือมันเพิ่ม เพิ่มเพิ่มรายได้ขึ้นมา
อืมผู้รายได้ขึ้นมานะครับผม อ๋อพี่ เราชนะแม้กระทั่งไก่ทอดก็ยังขายได้เลยนะครับผมช่วงนี้ ขอบคุณครับ
หแหมแม่ก็สวย
ขายได้ไหมครับ
ขายได้ค่ะ
ขายตั้งแต่มีโครงการเราชนะเป็นไงขายดีไหมฮะ
ขายดีค่ะขายดีค่ะยอด
ขายดีกว่า
ดีกว่าปกติเยอะค่ะ
อ๋อคนมาใช้กันมาก
ใช่ค่ะ ใช้กันเยอะค่ะ
อืม
วันหนึ่งก็เข้ามาสแกนก็วันสองพันสองพันกว่าบาท
วันหนึ่งสองพันวันแล้วเดี๋ยวนี้เงินหมุนเวียนที่เฉพาะร้านร้านที่ร้านคุณเนี่ยประมาณวันเท่าไหร่
ถ้าว่าเขามาสแกนก็วันวันไหนคนเยอะก็ถึงสองพันถ้าว่าวันไหนไม่ถึงก็วันพันต้นๆก็มีเฉพาะราคาสแกนนะเฉพาะสแกน
อืม ก็ ราคาสแกนนะอืม
ใช่ค่ะเฉพาะยอดสแกนยอดขายต่างหากก็เดี๋ยวนี้เงินสดก็ได้น้อยลงหน่อยเพราะว่าเขามาสแกนกันเยอะ
อ่า อ๋อ
ค่ะ
แต่ว่ายอดดีกว่าเมื่อก่อน
ใช่ค่ะดีกว่า
ครับผม
เพราะร้านค้าเล็กๆก็ได้ก็คือลูกค้าบอกว่า คนคนที่ได้บัตรสวัสดิการเนาะเขาบอกว่ากินข้าวสารอาหารแห้งจนจนจนเบื่อแล้วแล้วกินไม่ทันมอดขึ้นมั่งข้าวสารเขาบอกดีแล้วแหละที่ให้แม่ค้ารายย่อยอย่างเงี้ยที่ว่าได้สแกนบัตรสวัสดิการได้เขาได้มาซื้อผักซื้อปลาซื้ออย่างอื่นได้อย่างเงี้ยค่ะเขาก็บอกว่าดีดีที่ว่ามีสวัสดิการสแกนได้ตามร้านค้าย่อยๆ
อืม อืมดี อืม
ให้ได้ซื้อผักซื้อปลาซื้อกับข้าวอย่างอื่นได้อะค่ะ
ครับแล้วรู้ไหมว่าหลังจากพฤษภานี้ถ้าหลังจากนี้จะทำยังไง
ก็ก็คงต้องเป็นไปตามระบบเดิมก็คือเขาคงจะซื้อเงินสดแต่ว่าการจับจ่ายก็คงจะต้อง drop ลงกว่าเดิม
แล้วอยากให้รัฐบาลช่วยยังไงบ้าง
ก็ไม่ก็ไม่รู้เนาะก็ก็แล้วแต่คือณตอนนี้เนาะเราก็มองดูว่ารัฐบาลน่าสงสารนะ คือเงิน support ก็ก็ก็น้อยที่ที่จะมา support ประชาชนเขาก็หายากนะเงินก็คือเข้าใจรัฐบาลก็คือถ้าช่วยได้ในส่วนนั้นก็คือ ให้คงอยู่แต่อย่าให้อย่าให้สุดกว่านี้ แค่นั้นก็พอ
พูดถึงเศรษฐกิจเหรอ
ใช่
แล้วเกี่ยวกับโครงการที่รัฐมอบให้ประชาชนนี่อยากให้มีต่อไหมฮะ
ก็อยากให้มีแต่ว่ารัฐบาลจะ support เราได้มากน้อยแค่ไหนแค่นั้นแหละ ก็ก็รอดูได้อยู่เหมือนกัน
อืม จะฝากอะไรถึงรัฐบาลบ้าง จะให้เป็นกำลังใจรัฐบาลบ้างเอาช่วยบอกหน่อย
อ่ารัฐบาลสู้ๆค่ะ
อ่าครับ
สู้ๆนะคะ
ครับที่ทำมา
กำลังใจให้ค่ะ
อืมขอบคุณครับ
ทำดีก็ด่า
มีบางคนก็มาสแกนบางคนก็เงินสดไง ก็มีสองอย่างไว้ดีกว่า
ครับ คือก็ได้รู้ว่าไอ้ได้ทุกอย่างไงครับพี่
ใช่ใช่
เรื่อยๆนะ
อันนี้ก็มีนะจ๊ะ
วัน